มากินข้าวแลงด้วยกันจ้า เอ้ว มียองกุก เราทำเอง แซลมอน ตำแตง แล้วก็ปูดอง ปูดองคันจัง กุ้งดองคันจัง หอยหวาน แล้วก็สลัด 자기 이름, 한국 이름.
소라.
하?
소라.
소라.
어, 소라.
소라. 그거는?
어? 꽃게.
꽃게?
어, 간장게장.
간장 꽃게?
간장게장.
간장게장. แต่แซ่บบ่ เฮ็ดเองเด้นี่จ้า เฮ็ดเอง มีหยังกูก็เฮ็ดเอง ว้าว นี่ตำแตงแซ่บๆ แซ่บๆ นำกันจ้า กิมจิ กิมจิ